นะครับวันนี้เจ๊จุกมาซ้ำอีกแล้วเฮงเฮงหมูกระทะ พาหลานสาวมาด้วย มาแล้วของมาแล้ว ไปได้ไหมหนูดี เออฮะ นี่ยายแดงมาครั้งที่สามแล้ว อ่ะอ่ะอ้ำเป็นไง อร่อยเหมือนเดิมไหมแม่
อร่อยกว่าเดิม
เออ
มับไปแล้วจ้ะ
หนูชอบกินแต่หมูสามชั้น อ๋อถึงเบื่อเจน้อยเลยนะ
อร่อยไหมเฮีย
กินกุ้งกินที่เจเลย
อร่อยครับ ไก่จะหมดแล้ว หนูดีจะไม่อิ่มบอกนะจะสั่งเพิ่มนะ คนเต็มเลยครับเนี่ย เฮงเฮงเฮงหมูกระทะวัดสิงห์ไง รสชาติดี วันนี้เปลี่ยนกระทะใหม่แล้วย่างสามชั้นให้หนูดีคนเดียวเลยทีนี้ เดี๋ยวรอก่อน นี่ละมือนี่นะหนูดี
นั่นเศษอะไรไม่กินนะเศษอะไร
ช่วย
มันมันเหนียว เหนียวให้ยายแดงตักไว้ใส่ผัก ไม่เป็นไร
เข้าไปนี่ฮะมันๆทั้งนั้น สามชั้นล้วนๆเลยนะหนูดีนะ ชั้นเดือดปุดๆอย่างนี้นี่ต้องปิ้งแยกงี้ ถึงจะอร่อยใช่ไหม มือกินสามชั้น กินเข้าไป เอออ้ำเข้าไปเออกินเข้าไป คอมโบสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเดือดเดือดเลยเนี่ยเดือดเดือดแบบชิ้นนี้เลยเห็นไหม ชิ้นสุดท้ายหนูดีนะ เออมับเข้าไปเออนะ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วไปกินไอติมนะ
ท้ายด้วยไอติมนะจ๊ะ
นู่นถ่ายคนนู้นนะ
อืม <laughs> คนละคน คุณแม่กับน้าแรงไม่ทานไอติม
ไม่มีอ่ะด้วยเคยขายวันนี้เงียบ
วันนี้ก็จบงานแล้วนะครับ หมด เดี๋ยวเขาน่าจะจุกไปกินแล้วไหนก็ไปดูกันใหม่นะครับเดี๋ยวจุกโบกมือทักทายแฟนคลับดิปิดคลิปแล้ว โบกมือทักทายดิไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ